อ๋อมันไม่ขึ้นวะ ฮัลโหล อ๋อ มันไม่ขึ้นวะ ฮัลโหล โอเค ขึ้นอยู่ ครับฮัลโหล โอเค ขึ้นอยู่ โอเคได้ นะครับ <coughs> โอเค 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 ให้จะมาเนี้ย โอเค ตอนนี้เราก็สตีแล้วใช่ปะ Let's go bro <laughs> brother อันนี้คือช่องเราหรือเปล่า ช่องเราใช่ไหมอะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงเกมหน่อยวะ ถ้าดังไปก็ ช่างคุณนะครับ เสียงเกมหน่อยวะ ถ้าดังไปก็ ช่างคุณนะครับ เออ ต้องงี้เดี๋ยววะ เออ ต้องงี้เดี๋ยววะ หายลอยเธอคงไม่มารักกัน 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 มาครับดูส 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 อ๋ออันนี้มันแท็กไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยทำไมอะ อ๋ออันนี้มันแท็กไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยทำไมอะ เสียดายแท็กไม่ได้เหรอเฮ้ย เสียดายแท็กไม่ได้หรอเฮ้ย เฮ้ยโบร มัน ทำไม่ได้วะ เฮ้ยโบร มัน ทำไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไฮลอย <coughs> โอ้แต่คนไลค์เยอะอยู่นะเนี่ย ชิบคนไลค์เยอะจัด นะครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมฝากใจด้วยนะครับ ไหนเขาดูเลยหันเรื่องกันเนาะ
My ultimate's ready.
บอดูเลยเลย เออ นั่นเดี๋ยวเดสกา ตอนนี้ผมยังไม่ไลฟ์อยู่เลยนะ ไปชอบเลยแล้วกัน นี่ครับ ลื่นปะ อ่ะเอาว่า ลื่นนะ
My ult's ready.
ลื่นอยู่ปะ
Cutting through. Yeah.
เฮ้ย ลื่นจังวะ อ๋อมันลื่นละ อาจจะเป็นที่เราตั้งค่าภาพหรือเปล่า แต่วันนี้ก็โอเคนะ โอเคได้อยู่